กลับมาอีกครั้งกับเซิร์ฟแอดวานซ์ว้าเข้ามาเจออะไรเนี่ย อ๋อทุกคนใบได้ของใหม่เต็มเลยสำหรับผู้เล่นใหม่เขามีแจกท่าทางให้ฟรีด้วยนะ แล้วนี่ท่าใหม่ โอ้โห สวยมาก <laughs> ถ้าจะได้ของใหม่เยอะขนาดนี้ย้ายเซิร์ฟเลยปะ <laughs> อ้อย มีท่าผีด้วยกับท่าปรบมือใหม่นะ ว้าว เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคน เข้ามาครั้งแรกก็อัพเวลเป็นเวล 16 ไปเลยสิครับ ดูดิ ดีจะบิง <laughs> อ๋อนี่มันเซิร์ฟสายเปย์ปะเนี่ย ดีอะ แล้วนอกจากนี้นะทุกคนยังมีการปรับเปลี่ยนล็อบบี้ใหม่ด้วย นี่ทำให้กดใช้งานได้ง่ายขึ้น พวกตัวละครห้องแต่งตัวก็จะอยู่ข้างล่างหมดเลยค่ะ หมายว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่ามันง่ายต่อการกดอะ นอกจากนี้อยู่เอ้ยนอกจากนี้อยู่ๆก็ได้เพชรฟรีด้วยฮะแค่ทำภารกิจเอง แกฉันรักเซิร์ฟนี้ <laughs> แล้วนี่เอล็อกฉบับใหม่มั้งมันชื่อเอล็อกใช่ไหมใบไม่รู้จักอะ <laughs> แล้วนอกจากนี้นะทุกคนยังมีตัวละครอื่นๆ ที่เป็นตัวละครใหม่ด้วย อย่างนี่โอ้ยผมนางสวยมากเลย แล้วก็นี่ค่ะโอ้ผมสวยอีกแล้ว เอาจริงๆไม่ได้สนใจ skill เลยนะ แค่แบบขอให้สวยไว้ก่อน <laughs> แล้วทุกคนของในร้านค้าก็ถูกมากๆ ใบสามารถซื้อกางเกงยากุซ่าได้เพียงแค่1เพชรอะตัดภาพมาที่เซิร์ฟปัจจุบัน <laughs> รถเกลือคว่ำหน้าบ้านนี่ใบค่ะ โหทุกคนดูดิ มัน1เพชรหมดทุกอย่างเลยอะ ดีว่า แล้วนี่ทุกคนมันมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ด้วย นี่ โอ้ยนอนน่ารักงุยยุยยุย <laughs> น่ารักจะบิง หมาน้อยน่ารัก เอาล่ะ ไปลองเล่นเกมกันดีกว่า เดี๋ยวยังไงใบมารีวิวให้ดูใหม่นะ บ๊ายบายจุ๊บมั่ว